สถานที่แห่งนี้คือเมืองในตำนานที่หายไปจากความทรงจำของมนุษย์กว่า สามพัน ปี ซึ่งกว่าจะถูกค้นพบก็ปาไปศตวรรษที่ สิบเก้า ละ ทั้งที่เมืองแห่งนี้เคยมีมาก่อนอียิปต์ ก่อนพระเยซูจะถือกำเนิดถึง สามพัน ปี แต่กลับเลือนหายไปกับกาลเวลา เมืองนี้มีชื่อว่าซูเมเรียน หรือในชื่อที่เรารู้จักกันดีว่าเมโสโปเตเมีย ชื่อนี้แปลได้ว่า ดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส ซึ่งตอนนี้ก็คือแถวแถวๆทางตอนใต้ของประเทศอิรัก สถานที่แห่งนี้ประกอบไปด้วยเมืองอู เมืองเออรุก เมืองลาคาช คือเมืองที่เคยมีคนอยู่นับหมื่นๆคนเลยนะ มีระบบการปกครอง มีภาษาเขียน มีระบบภาษี แล้วก็มีโรงเรียนด้วย แต่แล้ว เมืองทั้งหมด กลับหายไปเฉยๆ มันไม่ได้ถูกทำลายด้วยไฟนะ ไม่ได้เลือนหายเพราะสงครามอะไรเลย แต่ถูกกลืนหายด้วยทรายและกาลเวลา คนที่เดินเหยียบอยู่บนดินตรงนั้นทุกวันเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าใต้ฝ่าเท้าของตัวเองเนี่ย คือเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบเก้า นี่แหละ มีชายคนหนึ่ง เป็นชาวอังกฤษชื่อว่า คลอเดียสริช เขาเดินทางผ่านเมืองโมซุลริมแม่น้ำไทกริส แล้วไปเจอเนินดินกว้างใหญ่มากๆเลย ตอนแรกก็ดูเหมือนจะธรรมดาแหละ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ เขาเห็นว่าพื้นดินมันเต็มไปด้วยอิฐกับหินโบราณ อิฐบางก้อนดูเหมือนถูกเผาด้วยความร้อนสูง แถมดูดีๆแล้ว มันมีร่องรอยเหมือนอาคารหรือกำแพงที่พังถล่ม นั่นแหละคือครั้งแรกที่มีคนสงสัยว่า เนินดินตรงนี้อาจไม่ใช่แค่ดินธรรมดาธรรมดา แม้คลอเดียสริชจะยังไม่มีทีมงาน ไม่มีเงินทุนสำหรับขุดค้น แต่เขาจดทุกอย่างไว้ ด้วยความศรัทธา เขาเขียนรายงานส่งกลับลอนดอน พร้อมข้อความที่บอกว่า เนินนี้อาจเป็นเมืองโบราณที่หายสาบสูญ ไม่มีใครรู้เลยนะว่าข้อความสั้นๆประโยคนั้น จะกลายเป็นประตูที่เปิดเข้าไปในเมืองลับแลของโลกมนุษย์เราเลย เมโสโปเตเมีย คืออารยธรรมแรกของโลก ที่เคยถูกลืม แต่กลับโผล่ขึ้นมาจากเนินทรายเล็ก ที่เต็มไปด้วยอักษรลิ่ม และบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในอดีตให้พวกเราได้ฟังกัน ถ้าไม่มีริชวัน เราอาจไม่รู้เลยว่ามนุษย์เคยเขียนหนังสือ บริหารเมืองทำกฎหมาย แล้วก็สวดถึงเทพเจ้า มาแล้วตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้ว และอารยธรรมแรกไม่ใช่อียิปต์แต่คือเมโสโปเตเมีย เมืองที่ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจใหม่ทางประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักในวันนี้